ขอให้ดังเปรียงเปรียง ขอให้มีชื่อเสียง ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้คนจนจน กลายเป็นคนรวย ขอให้บุญหนุนช่วยชีวิตปลอดภัยจงอย่าเจ็บอย่าป่วยสิ้นไร้โรคขาทั้งชาตินี้ชาติหน้า ตลอดไป ใครทำการขายให้ขายดีขายดี ถ้าใครเป็นหนี้ ขอให้หมดเร็วไว ใครคิดเงิน สวัสดีตุ๊กตุนค่ะสวัสดีน้องรุ้งค่ะลูก สวัสดีกันนิกาจ้า หากว่าท่านนอนหลับขอให้จงฝันดีตื่นมาอีกทีขอให้ชีวิตจงสดใส เฮ้ ให้ทุกทุกคน จงผ่านพ้นทุกวิกฤตใดๆจงมองโลกในแง่ดีเข้าไว้ เดี๋ยวอะไรมันก็ดีดีดี รวยปังปังปังดังเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงร่ำรวยชื่อเสียงก้องไปทุกที่ สวัสดีลูกสาริสาค่ะลูกสวัสดีลูกเชียร์จ้าสวัสดีไอรดาค่ะสวัสดีเลดี้ดีน่าค่ะ ขอให้ดังเปรียงเปรียง ขอให้มีชื่อเสียง ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้คนจนจน กลายเป็นคนรวย ขอให้บุญหนุนช่วยชีวิตปลอดภัยจงอย่าเจ็บอย่าป่วยสิ้นไร้โลกาทั้งชาตินี้ชาติหน้า ตลอดไป สวัสดีเต้เต้จ้ะสวัสดีพี่เจี๊ยบจ้ะสวัสดีจ้ะ สวัสดีค่ะลูกซันนี่ค่ะสวัสดีค่ะ เฮ้ ให้ฉันทุกๆคน จงผ่านพ้นทุกวิกฤตใดๆจงมองโลกในแง่ดีเข้าไว้ เดี๋ยวอะไรมันก็ดีดีดี รวยปังปังปังดังเปรียงเปรียงเปรียงร่ำรวยชื่อเสียงก้องไปทุกที่ จะทำอะไรให้สำเร็จด้วยดี จะทำอะไรให้สำเร็จทุกทีใครที่อยู่ตรงนี้ รวย อ่าปูสดมากนะคะแต่ว่า นายไม่อยู่นะคะ
ตามด้วยชื่อเสียงต้องไกลทุกที จะทำอะไรให้สำเร็จด้วยดี
จะทำอะไรให้สำเร็จทุกทีใครที่อยู่ตรงนี้
ขอให้รวยขอให้รวย
เอ้ย
รวย
ปังปังปัง เฮ้เฮ้ เจ้าจ้านะคะ โอเคนะคะสวัสดีทุกคนเนี่ยสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่สวัสดียุโรปอเมริกาเนี่ยที่ไม่มีเวียกไม่มีงานอะไรเนี่ยเพราะว่าทุกคนต้องอยู่ที่บ้านต้องมาติดตามครูเอญ่านะคะเจ้าหญิงกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะขออนุญาตแชร์ตัวเองบึดหนึ่งได้ไหมคะ อนุญาตไหมคะกับการแชร์ตัวเองบึดหนึ่งได้ไหมคะ อ่ะ จะอนุญาตไม่อนุญาตแล้วแต่นะคะนี่เพจของครูเอญ่านะคะครูเอญ่าขออนุญาตแชร์ตัวเองจากข่าวหนึ่ง อ่ะ เสียงลงให้ครูด้วยนะโทรศัพท์วัชราไม่รู้ เมื่อกี้อ๋อ อ่ะ โอเคค่ะนะคะอนุญาตค่ะกติกาสวัสดีค่ะคุณรักร้อยล้านสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะนะสวัสดีทุกคนนะคะโอ้โหนะตอนนี้นะคะบอกเลยว่าแฟนคลับครูเอญ่าเยอะมากเนื่องจากอะไรคะไม่มีอะไรทำนะคะเนื่องจากไม่มีอะไรทำนะคะไม่มีอะไรดูแล้วนะคะโลกใบนี้กูดูมึงนี่แหละเพลินสุดแล้วในชีวิตนะขอมาติดตามครูเอญ่าเจ้าหญิงกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนิดนึงนะคะเห็นเขาบอกว่าร่ำลือมากว่าครูเอญ่าเนี่ยเป็นผู้โด่งดังที่สุดในจักรวาลอันเนี้ย โทรศัพท์วัชราลูกนะอันเนี้ยไม่รู้ว่าครูจะปฏิเสธยังไงนะคะมันคือความจริงนะครูเถียงไม่ได้จริงๆนะคะเออกับ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีคุณนัทอิสระสวัสดีค่ะนะคะอ่านะครูต้องบอกแบบนี้นะคะครูต้องนะคะแนะนำตัวเองก่อนนิดนึงก่อนที่จะเข้าแบบว่ากินข้าวด้วยกันได้เนี่ยครูเอญ่านะคะเป็นนักธุรกิจที่มีธุรกิจตัวเองทำทำร้านวัสดุก่อสร้างนะคะเอ่อขายสินค้าวัสดุที่เกี่ยวกับการก่อสร้างทั้งหมดนะคะครบวงจรนะคะธุรกิจก็มีค่ะคือก็ไม่ได้เดือดร้อนในชีวิต เป็นคนที่มีชีวิตที่โคตรดีจริงๆนะคะ ชีวิตดีมากค่ะแต่นะคะสิ่งหนึ่งที่ไม่ดีเลยก็คือไม่เคยคิดที่จะแบ่งปันใครเลยในเรื่องราวดีๆครูเอญ่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตที่โคตรเร็วนะคะอายุสามสิบกว่าปีนะคะครูเอญ่าก็คือแบบว่า ไม่รู้อยากได้อะไรอีกแล้วในชีวิตนี้คุณเคยมี moment แบบนี้ไหมมี moment นี้ไหมคะสวัสดีลูกคุณหญิงสวยค่ะนะคือครบหมดไม่รู้ต้องการอะไรแล้วไม่รู้จะปรารถนาอะไรแล้วในชีวิตความสุขก็มีเพียบพร้อมเนี่ยลูกหญิงลูกชายมีเรียบร้อยนะคะก็วันๆไม่ต้องทำอะไรค่ะนอน เอฟ เสื้อผ้านอน เอฟ เครื่องประดับนอน เอฟ ของเล่นนะคะอยู่แบบนั้นค่ะจนวันหนึ่งเนี่ยค่ะจักรวาลก็คงจะแบบว่าเฮ้ยรำคาญตาว่ะเป็นคนที่มีชีวิตดีทำไมไม่รู้จักออกมาแบ่งปันผู้คนทำไมไม่ทำอะไรที่มันดีๆบ้างครูเอญ่าค่ะเสดิร์ดขึ้นมาค่ะนะคะลุกขึ้นมาค่ะนะแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับผู้คนนะแต่ก่อนที่จะแบ่งปันนี้นะครูเองก็ไปเรียนปรับจิตปรับใจนะด้วยการผ่านคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันของ KruSita เช่นเดียวกันนะ มหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันนี้นะคะทำให้เราเปลี่ยนสันดานไปได้อย่างไรนะคะเปลี่ยนคือเมื่อก่อนเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูงจัดนะคะเป็นคนที่ไม่ฟังเสียงใครเลยเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าใครพูดกระแทกหูไม่ได้เป็นคนที่เพิกเฉยต่อเรื่องราวลบๆไม่ได้ใครพูดมาตบกลับใครพูดมาด่ากลับประมาณนั้นนะคะนั่นคือนิสัยของครูเอญ่านะคะแต่ในโลกของครูเอญ่าช่างสวยงามเหลือเกินค่ะมีความสุขฉันจะทำอะไรก็ได้ฉันมีความสุขในลูกของฉันในโลกของฉันเป็นอย่างนั้นค่ะ หลังจากที่เรียนกับ KruSita เอ้ยเพิกเฉยต่อเรื่องราวลบๆได้ไม่ค่อยสนใจใครพูดนินทาอะไรเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของเรานะคะนั่นคือสิ่งที่ครูเปลี่ยน สุขภาพร่างกายของตัวตัวเองนะเมื่อก่อนเป็นคน enjoy you drink enjoy you drink drink หนักมากนะ โอ้โหนะบอกเลยว่า drink จนไม่ได้ดูว่าเฮ้ยสังขารกูจะเป็นยังไงบ้างนะในอายุขนาดนั้นนะคะก็จะแบบว่าเออก็เลิก drink ไปนะพอเลิกไม่ใช่เลิก drink ไปเลยนะแต่ก็กินเป็นการละเทศะเริ่มมีมารยาททางการ enjoy your drink บ้างนะคะเพราะรู้จัก KruSita เปลี่ยนสันดานตัวเองเยอะมากและสามารถนะดึงดูดนะครอบครัวที่แบบน่ารักนะคะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเองเยอะแยะมากมายแล้วก็สามารถขยายกิจการของตัวเองได้อย่างรวดเร็วนะคะนั่นคือการเรียนคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันของครูเอญ่าใครที่มาใหม่อยากได้คลิปนะลูกทักมาเลยนะคะคือไม่ต้องอายที่จะขอไปเปลี่ยนชีวิตนะครูยินดีให้คุณยินดีแบ่งปันบางคนชีวิตดีอยู่แล้วล่ะคะครูถ้าชีวิตคุณดีอยู่แล้วนะสิ่งหนึ่งคุณเอาไปค่ะเอาไปปรับเพื่อดึงดูดสิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่าเออไปดึงดูดของขวัญที่มันใหญ่กว่าเท่านั้นนะสวัสดีลูกตาปณิตาค่ะนะ อ่ะเอาไปดึงดูดสิ่งที่มันดีๆเข้ามาได้อีกไงชีวิตของเราคือมันก็ต้องมีคำว่าได้อีกในวันนั้นแหละนะทำให้ครูเองนะได้เรียนรู้และเปลี่ยนแปลงชีวิตครูลุกลุกขึ้นมาค่ะ แบ่งปันผู้คนในเรื่องราวที่ครูเองตื่นรู้ในเรื่องราวและคำสอนและบทเรียนค่ะที่ทำให้ครูเปลี่ยนชีวิตของตัวเองค่ะครูออกมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆธรรมดาค่ะในวันแรกที่คุณลุกออกมาค่ะเออหมาจะเห่าบ้างนะคะไก่จะขันบ้างอะไรนกจะกระจิบกระจอกนะคะก็เยอะค่ะนะคะมึงเมาเหรอมึงเป็นบ้าอะไรมึงโดนของเข้าเหรออะไรอย่างเงี้ยเยอะไปอาบน้ำมนต์หน่อยไหมมึง แต่ครูเอง ไม่ซีค่ะไม่ซีอะไรอ่ะไม่ซีเรียสนะคะครูไปต่อในด้านดีเพราะครูเชื่อว่าการที่ครูลุกขึ้นมานะคะบอกทางลัดแห่งจักรวาลเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ดีโอ๊ยอะไรเวอร์ครูอะไรคือทางลัดจักรวาล การที่ KruSita ออกมาแบ่งปันเรานะคะในวันนั้น KruSita เองนะคะติดลบสิบล้านมีเงินติดตัวยี่สิบบาทตัวเองมารวยมารอดด้วยการใช้ทางลัดระดับโลกนี้เป็นกฎวิทยาศาสตร์ระดับโลกค่ะใครที่ไม่รู้ครูแนะนำให้ไปดูคลิปนิวรอนนะคะเคยออกช่องสามมาก่อนไปดูภาพยนตร์ The Secret นะคะและไปอ่านหนังสือนะของบุคคลที่เขาประสบความสำเร็จระดับโลกถ้าคุณอยู่แต่ในเล้าไก่แน่นอนค่ะคุณไม่มีทางที่จะตื่นขึ้นมาและลืมหูลืมตาและมาแหกตาเบิ่งความสำเร็จของคนระดับโลกได้เพราะคุณจะเคยท่องจำมาแต่เขาบอกว่า โบราณบอกว่า คนนั้นบอกว่าคนนี้บอกว่าแต่คำว่าบอกว่าบอกว่าของคุณมีแต่เรื่องราวที่น่าหวาดกลัวจริงไม่จริง ระวังนะตาเขม็นข้างขวามันจะเกิดเรื่องราวไม่ดีเกิดขึ้นระวังระวังไว้หน่อยก็ดีนะมึงไม่เชื่ออย่าลบหลู่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่อ่ะ กูรู้แล้วว่าถ้าวันนี้ตากูเขม็นข้างขวานี่กูซวยแน่นอน ก้าวขาออกจากบ้านมึงก้าวขาซ้ายนะมึงมึงจะได้โชคดีมึงจะได้โชคดีก้าวขาซ้ายออกไปเหยียบขี้หมาโอ้ตายห่ากูซวยแล้ว อันไหนล่ะที่มันบอกว่ามันเป็นเรื่องราวที่ดีสำหรับคุณ จริงป่ะในวันนี้ค่ะถ้าคุณมีโอกาสนะคะหรือคุณนะคะอนุญาตตัวเองนะคะให้มาเรียนรู้สวัสดีลูกมณีรัตน์ค่ะอนุญาตให้ตัวเองมาเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดและเคลียร์จิตปรับจิตปรับใจของตัวเองเปลี่ยนนิสัยตัวเองใหม่ครูเชื่อเหลือเกินค่ะว่าเราจะเปลี่ยนชีวิตได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันกับครูตอนนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในโลกใบนี้ที่รู้จักทางลัดนี้สวัสดีครูนกสวยค่ะและนะคะที่ไม่รู้อีกเยอะแยะมากมายทั้งโลกลูกศิษย์ของครูเองยุโรปค่ะก็มีค่ะอเมริกาก็มีออสเตรเลียก็มีอย่าถามทวีปเอเชียเลยค่ะมานะคะเอาครูขาแล้วก็ฟังภาษาของครูรู้เรื่องเหรอรู้เรื่องค่ะครูสอนเป็นกลางนะคะครูสอนเป็นภาษากลางส่วนมากนะก็จะเป็นแบบว่าผู้หญิงไทยนะคะเราที่ไปอยู่เมืองนอกนะคะเขาก็เอาคำพูดของเราและไปแปลได้ไปสอนลูกศิษย์ของเขาที่ใช้ภาษาต่างประเทศเนี่ยเยอะและ KruSita เองค่ะเป็นคนที่ทำคำสอนไว้อย่างยอดเยี่ยมมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันบอกเลยนะคะได้มาจาก KruSita หากคุณประสบความสำเร็จได้แค่ไหนหรือว่าคุณเองเคยทำมาก่อนและคุณเองรู้มาก่อนแล้วเกี่ยวกับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดแต่ปราศจากค่ะ การลงมือทำค่ะหรือผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมแน่นอนค่ะคุณแค่รู้ค่ะไม่ใช่คนที่ทำจริงแต่ KruSita คือของจริงค่ะเพราะว่าทำให้ดูลงมือให้เห็นค่ะและผลลัพธ์ชัดเจนกระแทกตาพวกคุณพอดังนั้นครูเอญ่าไม่มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธคนสำเร็จที่รวดเร็วสปื้อสปาดขนาดนั้นระยะเวลาเจ็ดเดือนค่ะ KruSita นำพาธุรกิจตัวเองสู่ร้อยล้านอ้าวครูเอญ่าจะรออะไรล่ะคะเรียนรู้สิคะคนสำเร็จทำอะไรเราทำตาม อีกสิ่งหนึ่งค่ะที่ทำให้ครูเอญ่าลุกขึ้นมาค่ะแล้วมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆสวัสดีลูเลศค่ะลูกเพราะครูเองมองเห็นโอกาสค่ะเออโอกาสในการช่วยเหลือผู้คนครูทำบุญกับโรงเรียนทำค่ะครูทำกับวัดทำค่ะทำกับโอ้ทุกสรรพสิ่งทำค่ะแต่ครูไม่เคยทำกับใครคือไม่เคยทำกับมนุษย์ไม่เคยแบ่งปันปัญญาให้กับเขาไม่เคยสอนสติให้กับใครค่ะรู้แค่ว่าเออตัวเองรู้ก็พอแล้วสัจธรรมไม่ต้องสอนใครเพราะทุกคนคิดว่าน่าจะรู้เหมือนกันหมดนั่นคือสิ่งที่ครูคิดแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่คนเราประสบความสำเร็จได้หรือไม่สำเร็จนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุหรือ การทำงานของคุณที่ผ่านมาจริงป่ะบางคนลูกศิษย์ของครูค่ะเป็นข้าราชการเป็นผอองค์ผอเป็นเยอะบางคนนะโอ้โหนะมีหน้ามีตาในสังคมก็มากแต่ถามว่าทำไมวันนี้บางคนมีเงินค่ะเขาก็ไม่ได้มีความสุขเพราะเขาเดินผิดทางบางคนค่ะนะมีหน้าที่การงานที่ยอดเยี่ยมค่ะแต่ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จในชีวิตจริงป่ะเออบางคนค่ะ มีเงินมีทุกอย่างแต่ครอบครัวกลับไม่ได้มีความสุขก็มีเห็นปะเออจริงๆนะคะมันเยอะแยะมากมายในชีวิตในเรื่องราวต่างๆของมนุษย์นะคะตอนนี้นะคะครูเองได้ได้ตื่นรู้มากมายนะคะและสร้างผลลัพธ์มากมายให้กับพวกเราดูไม่เชื่อไปส่องเฟซครูได้นะคะ Apinya Phanthasa นะคะว่าคนเนี้ยจริงหรือเปล่า อ่าครูเองนะคะทำไมครูต้องออกมาทำและสร้างผลลัพธ์คนที่มานั่งสอนคุณหากปราศจากผลลัพธ์วันนี้คุณจะเดินตามเขาหรือเปล่า คนที่ออกมาบอกคุณว่าเป็นตัวเองเป็นครูบาอาจารย์นะแต่ว่าผลลัพธ์ไม่เคยเห็นอะไรเลยไม่เคยทำอะไรเพื่อผู้คนเลย วันนี้คุณจะเชื่อเขาอยู่ไหม กับแค่ลมปาก เพราะฉะนั้นค่ะเราไม่สามารถที่จะบอกคุณได้ว่าเฮ้ยการที่ครูพูดเนี่ยครูประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นคุณต้องส่องหลักฐานว่าครูสำเร็จในชีวิตจริงไหม สวัสดีลูกเก๋ๆค่ะนะ และตอนนี้ครูมองเห็นคุณค่าของมนุษย์ค่ะครูลุกขึ้นมาทำค่ะเก้าสิบวันขกจิตปรับใจสร้างผลลัพธ์ใหม่กับครูเอญ่าบทเรียนนี้ KruSita ได้ทำการสอนไว้ค่ะซึ่งครูเองนะเป็นบทเรียนที่มีระยะเวลาที่โอ้โหสามเดือนค่ะสามเดือนแต่ครูอะรู้สึกปิติสุขและตื่นเต้นทุกครั้งที่ครูออกมาสอนเฮ้ยวันนี้เดย์ที่เจ็ดสิบเอ็ดแล้วทำไมรวดเร็วจังเลยคุณเชื่อไหมคะว่าบทเรียนนี้โคตรแพงกับการเปลี่ยนแปลงชีวิตบางคนเรียนกับครูมาเจ็ดสิบวันเจ็ดสิบเอ็ดวันคุณได้ผลลัพธ์ยิ่งใหญ่คุณได้ผลลัพธ์มากมายคุณได้ความสุขที่มันเอ่อล้นเต็มดวงจิตคุณสามารถยิ้มหัวเราะเบิกบานได้อย่างภาคภูมิใจจริงป่ะเออคนมองหาเท่านั้นค่ะถึงจะมองเห็นเดย์ในวันนี้ค่ะนะทำใจของตัวเองให้มีความสุขเอ้ยทำไมมันตรงกับเนื้อหาจังเลยมันตรงกับสถานการณ์และเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจังเลยค่ะครูมันเป็นความจริงไม่ว่าครูจะสอนบทเรียนของเราเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ตามค่ะสถานการณ์เหตุการณ์นั้นมันจะเกิดขึ้นกับครูก่อนเกิดขึ้นกับโลกเราก่อนแล้วทำให้ครูออกมาสอนเราในวันนี้ เออมาสอนเราในวันนี้ทำไมเราต้องทำใจให้มีความสุขคะครูคุณรู้ไหมกุญแจที่มันแพงที่สุดคือความสุขค่ะความสุขเนี่ยเป็นกุญแจไขทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณเลยคุณทำอะไรก็ตามค่ะไม่ว่าจะเป็นการทำงานไม่ว่าจะเป็นการอยู่กับครอบครัวไม่ว่าการทำธุรกิจคุณก็ต้องมีความสุขไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตของคุณก็ต้องมีความสุขแต่ในตอนนี้ในปัจจุบันนี้เหตุการณ์สถานการณ์ค่ะไม่ว่าจะเป็น ไวรัสเองการเมืองเองนะคะบางคนก้าวไม่ข้าม ถามว่าเป็นอะไร วิตกจริตกังวลเครียด ไม่รู้จะเอายังไงต่อในชีวิตบางคนค่ะถามครูค่ะครูขาหนูจะเอายังไงต่อในชีวิตเราต้องทำใจเพราะสิ่งนี้ที่มันเกิดขึ้นเราไม่สามารถหยุดยั้งมันได้จริงป่ะแต่เราสามารถป้องกันได้ป้องกันใครป้องกันตัวเองป้องกันครอบครัวป้องกันคนที่เรารัก วันนี้สิ่งที่คุณยังมีโอกาสที่ได้อยู่กับครอบครัวของคุณมีโอกาสได้อยู่กับคนที่คุณรักเนี่ย ทำไมคุณไม่ทำให้มันมีความสุขที่สุดในเวลาที่คุณมีค่า คุณจะไปวิ่งตามกระแสโลกภายนอกค่ะโอ้ยตอนนี้ถึงนี่ตอนนี้ถึงนี่คุณจะไปพูดให้คนในครอบครัวของคุณเครียดเพื่อ เราทำใจยอมรับอยู่แล้วค่ะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ค่ะ เราอยู่กับมันอยู่แล้ว เราไม่รู้ว่าเออเมื่อไหร่ ที่มันจะระงับได้หรือยับยั้งได้ แต่เราโชคดีที่เราได้อยู่กับคนรักของเราได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาได้กินข้าวด้วยกันจริงไหมคะ เรายังมีลมหายใจค่ะหัวใจของเรายังเต้นอยู่ไม่ได้หยุดชะงักไปกับโรคร้าย คุณควรจะเอาเวลาค่ะมาดูแลครอบครัวของคุณมาป้องกันตัวเองมาสร้างความสุขให้กับครอบครัวไม่ใช่เอาเวลาไปสอดส่องแล้วทำให้เครียด เขาบอกตายหนึ่งคนตอนนี้เสียสติไปแล้วค่ะ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เสียสติไปเกินกว่าไวรัสอีก ไวรัสบอกกูงงมากเลยกูขึ้นรถบัสยังไม่ทันเลยตอนนี้พวกมึงกลัวกูหมดแล้ว ความเห็นความเห็นแก่ตัวก็เกิดขึ้น แทนที่จะแบ่งกัน ในยุคสมัยก่อนไม่ใช่ว่าไม่เคยเกิดโรคเหล่านี้นะคะเกิดโรคซาร์ก็เกิดค่ะ แต่เราไม่มีสื่อไงคะเราไม่มีสื่อที่จะมาบอกว่าถึงนี่แล้วนะตายเท่านี้แล้วนะที่จริงเขาตายไหมคะตายเยอะไหมคะ เป็นโรคหาซาตานเยอะแยะมากมายค่ะแต่เราไม่มีโซเชียลในการบอกกัน มันก็เลยคิดว่าทำให้คุณไม่ได้กลัวสวัสดีลูกโค้ชทิพย์ค่ะ คุณก็เลยไม่ได้กลัว แต่วันนี้ค่ะคุณมีสื่อโซเชียลเข้ามาค่ะมันทำให้ดูรุนแรง แต่พวกคุณกลับไปวิ่งตามความรุนแรงนั้น คุณกลับไม่มามองหาความสุขคุณกลับไม่มองหาข้อดีของมันในวิกฤตที่เกิดขึ้นมันก็ต้องมีโอกาส บางคนโอ้โหนะบอกเลยว่า จากไม่มีอะไรโอ้โหขายแมสกูรวยเลยขายแอลกอฮอล์กูเป็นโอกาสที่กูได้รายได้เลย บางคนโอ้โหอยู่กรุงเทพไม่เคยกลับมาหาพ่อหาแม่เลยอีไวรัสโควิดเนี่ยทำให้เขาได้กลับมาเจอหน้าคนที่เขารัก เจอครอบครัวของเขาได้มีโอกาสใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ดึงสติของตัวเองกลับมาแล้วทำหัวใจตัวเองรักษาใจตัวเองให้มีความสุข ครูพูดแต่มันง่ายแต่หนูทำแต่มันยากใช่สิครูไม่ได้ไปดิ้นรนทำงานครูถามหน่อยค่ะในการที่ครูมีธุรกิจนะคะสิบสองสาขาในวันนี้ถ้า ตัวครูเองนะคะไม่มีสติแล้วครูสั่งปิดสาขาทั้งหมด ได้รับผลกระทบไหมก็ได้เหมือนกันแต่ครูมีสติดีค่ะ ครูรู้ค่ะว่าเราต้องรับมือยังไงเราต้องทำแบบไหน ใช่สิครูรวยอยู่แล้วครูไม่ได้เดือดร้อน ครูก็มีลูกเล็กๆค่ะครูก็มีครอบครัวเหมือนกัน มันขึ้นอยู่กับการมองของคุณไหม บางคนหวาดระแวงจนไม่กล้าทำอะไรแล้วในชีวิต เหมือนที่ครูเคยถามค่ะหากวันนี้คุณมีเวลาในการใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมง คุณจะทำอะไรบ้างนั่นคือโจทย์ที่คุณควรจะไปเขียนแล้วก็ตอบตัวเอง ยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้คุณจะทำอะไรกับชีวิตของคุณ คุณจะทำตัวเองให้รอวันตายเหรอรอเวลาเหรอโอ้ยยี่สิบสี่ชั่วโมงตอนนี้เหลืออีกห้านาทีกูกำลังจะตายแล้วกัดลิ้นตัวเองตายก่อนอย่างนี้เหรอ แทนที่จะทำให้มีความสุขที่สุด คุณเคยได้ยินคนแก่ที่บอกว่าตายตาไม่หลับไหมห่วงนั่นห่วงนี่ห่วงลูกห่วงผัวห่วงพ่อห่วงแม่ห่วงญาติพี่น้อง ห่วงไปหมด ทำไมวันนี้เรามีโอกาสที่รู้ทางลัดระดับโลกเรามีครูบาอาจารย์ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมาสอนเราเนี่ย เราลำดับตัวเองสิหนึ่งสองสามสี่ห้าก่อนจะจากโลกนี้ไปไม่เป็นไรกูทำครบหมดแล้ว ก่อนที่กูจะติดไวรัสก็รุนแรงโอเคหัวใจของกูมันปิติสุขมากพอแล้ว กูโอเคโอเคแล้วกับชีวิต ทำไมเราไม่นึก ครูเองเคยผ่านความตายมาก่อนครูเองเคยเกือบจะสูญเสียคนที่ตัวเองรักมาก่อน ครูเองเคยอยู่กับเหตุการณ์ที่ หลายๆคนเขาต้องเสียคนที่เขารักไป บางคนที่ต้องการคำปลอบใจพอเราบอก ใช่สิครูไม่ใช่หนูนี่ใช่สิครูไม่ได้เป็นหนูนี่ สัจธรรมแห่งชีวิตค่ะ เกิดแก่เจ็บตาย มันเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเจอไม่มีใครอยู่ได้อย่างอมตะเป็นพันๆปี ไม่เราก็เขาต้องจากไปอยู่แล้วแต่ในขณะจิตที่เรามีความสุขนี้เราจงทำตัวเองให้เบิกบานได้ไหมคะเราจงทำตัวเองให้มีความสุขได้ไหมคะเราจงยิ้มให้กับตัวเองก่อนได้ไหมคะเราดูแลตัวเองให้แข็งแรงได้ไหมคะ เราดูสื่อประชาสัมพันธ์ด้านดีได้ไหมคะ มันมีหลายอย่างค่ะ ที่เรายังไม่ได้ทำ มันมีวาระของมันค่ะ เพราะฉะนั้นรักษาใจของตัวเองก่อน สงสารเขาเนาะเป็นแบบนั้นแบบนี้เราดูก่อน แล้วเราล่ะ สำเร็จ เรียบร้อยทุกอย่างแล้วหรือยัง ครอบครัวของเราล่ะ ถ้าเราต้องจากไปจริงๆอ่ะ เขาเพียบพร้อมแล้วหรือยัง อย่ามาร้องไห้ฟูมฟายค่ะอย่ามาเสียใจเลย เพราะตอนคุณอยู่คุณไม่มีสติเพราะตอนคุณอยู่หัวใจคุณก็ไม่ได้มีความสุขเมื่อเราขาดความรักขาดความสุขเราก็แบ่งปันคนอื่นไม่ได้ คุณไปร้องไห้ให้คนอื่นแค่เขาได้ยินเสียงคุณเขาก็เดินหนีแล้วค่ะ ร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดร้องไห้ด้วยความทุกข์ระทม ชีวิตไม่มีอะไรเลยดีเลยไปเล่าให้คนข้างบ้านฟังสิ่งที่เขาตอบเขาไม่ได้ปลอบใจคุณค่ะแต่เขาสมน้ำหน้า วันนี้เราไม่ได้ยืมจมูกของคนอื่นมาหายใจเราไม่ได้ยืมหัวใจใครมาเต้นแทนเรา หากมันจะต้องจากกันจริงๆเนี่ย ครูขอให้เราในที่นี้ค่ะที่เป็นลูกศิษย์ของครูค่ะ ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักได้ทำในสิ่งที่ตัวเองมีความสุขได้ทำในสิ่งที่ตัวเองภาคภูมิใจเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจากไปได้ไหม มีความสุขได้ไหมการมีความสุขไม่ได้ยากเลยพูดสิ่งดีๆเติมสิ่งดีๆกินสิ่งดีๆทำสิ่งดีๆให้กับตัวเอง ทำได้ไหม ทุกอย่างล้วนแล้วแต่เริ่มที่ตัวเราครูเองไม่เคยอายค่ะที่คนมาบอกว่านักธุรกิจอะไรที่จะลุกขึ้นมาเต้นบนโลกออนไลน์นักธุรกิจอะไรออกมาทำตัวบ้าๆบอๆคนพันล้านอะไรจะออกมานั่งไลฟ์สดจะออกมาทำแบบนี้ในเมื่อกูมีนะเป็นพันล้านแล้วกูไม่ต้องทำหาอะไรนั่นคือคนอื่นแต่สำหรับครูเอญ่าไม่ใช่ค่ะครูรู้จิตตั้งต้นของครูว่าการที่ครูออกมาสอนเราออกมาแบ่งปันเราเพื่ออะไร มันใช่ว่าครูมีเป็นพันล้านแล้วครูไม่ทำหาอะไรก็ได้ครูไม่ได้เดือดร้อน ครูอยากได้อะไรครูดีดนิ้วครูก็ได้หมดทุกอย่างค่ะ แต่คนที่เราเรา เราให้เขาเดินตามน่ะคนที่เขาเปลี่ยนชีวิตน่ะไปพร้อมกันกับเราอ่ะ เราจะปล่อยเขาลอยแพได้อย่างไร ถ้าวันนี้เรามีหัวโขนชฎาสูงปี๊ด เราไม่กล้าที่จะวางมันแล้วคนที่จะเดินตามเราต้องใส่หัวโขนเหมือนกันหรอ มันไม่ใช่ ทุกอย่างที่ครูออกมาให้ล้วนเกิดจากหัวใจของครูที่แท้จริง ต่อให้ใครจะว่ายังไงครูก็ไม่ได้สนใจค่ะ เพราะครูรู้ว่าการแบ่งปันเรื่องราวดีๆการทำให้ทุกคนบนโลกใบนี้มีความสุขครูเองก็ปิติสุขสุดหัวใจยิ่งครูเห็นลูกศิษย์ของครูค่ะดึงดูดความสุขได้มีความรักที่สวยงามมีเงินมากมายมหาศาลเหลือเฟือในทุกๆด้านของชีวิตนั่นแหละคือแก่น การที่ครูออกมาสอนครูไม่ได้ต้องการเงินทองมากมายจากพวกเราเพราะครูเนี่ยตายอีกสิบชาติครูก็เหลือกิน แต่เราต่างหากต้องทำเพื่อตัวเราเอง ไม่ต้องสงสัยใดๆทั้งสิ้นหากคนที่ออกมาบอกคุณคือคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต คุณมีหน้าที่เดียวเรียนรู้ลงมือทำและไปต่อรักษาใจของตัวเองให้อยู่ในยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่ง อยู่ในแดนแห่งความสุข โอเคไหมคะเหตุการณ์แบบนี้เราต้องมีสติที่สุดในชีวิตและแบ่งปันแต่เรื่องราวดีๆเป็นนักประชาสัมพันธ์ได้ดีออกมาสร้างโลกให้มันสดใสออกมาสร้างโลกให้มันน่าอยู่ค่ะมาเป็นแบบอย่างแห่งความสุขให้กับผู้คนบนโลกใบนี้ โอเคนะสัญญากันแล้วนะคะสำหรับลูกศิษย์ครูเอญ่าขอบคุณวันนี้นะคะที่กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้กับผู้คนค่ะแล้วอย่าลืมนั่งสมาธินะขอบคุณทุกสรรพสิ่งขอบคุณจักรวาลค่ะขอบคุณวิกฤตค่ะที่ทำให้เรามีโอกาสขอบคุณหัวใจของเราที่มันเข้มแข็งและได้ทำเพื่อโลกใบนี้ค่ะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ